สวัสดีค่ะ ชาวราศีพิจิกนะคะ ขอต้อนรับสู่ช่อง Mindiary tarot นะคะ เดี๋ยววันนี้มาจะมาทำคลิปชาวราศีพิจิกค่ะ ในสถานะความรักความสัมพันธ์ คนโสด คนคุยไม่ชัดเจน และคนมีคู่นะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มกันที่คนโสดก่อนเลยค่ะ ขอเปิด Energy พลังงานนะคะ อดีตถึงปัจจุบันณช่วงนี้ของชาวราศีพิจิกคนโสดเป็นอย่างไรนะคะ The Fool ค่ะ Judgment นะคะ Lovers ค่ะ สามเหรียญนะคะ Temperance โอเค ชาวราศีพิจิกคนโสดที่ผ่านมา มายมองว่าคุณมีคนเข้ามาค่ะ คือเพิ่งจะได้เจอนะ คนใหม่ๆเข้ามาทำความรู้จักกับเรานะคะ แต่ว่า มันยังเหมือนเป็นการเริ่มต้นอะนะคะ ยังไม่ได้มีอะไรชัดเจนสักทีเดียวนะ แต่ความรู้สึกที่เกิดขึ้นของคุณกับเขาเนี่ย มันอาจจะมีความรู้สึกที่ค่อนข้างคุ้นเคยต่อกันพอสมควรนะ อาจจะด้วย ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกจากการเห็นแรกพบ หน้าตาคุ้นๆ หรือว่าการพอได้เสวนา พูดคุยสนทนาด้วย เอ๊ะ ทำไมเราคุยกับคนนี้ค่อนข้างจูนติดกัน ค่อนข้างรวดเร็วนะ เป็นไปได้นะคะ เพราะว่าไพ่ Judgment มันขึ้นน่ะ เป็นไปได้ว่าคนที่คุณเพิ่งเจอคนโสดเนี่ย เขาอาจจะมีบุญสัมพันธ์อะไรกับคุณเกี่ยวข้องกันมานะ ที่อาจจะเริ่มต้นเกิดความสัมพันธ์ขึ้นมากับคนนี้ได้นะคะ มายขอดูเรื่องมีนาหน่อยแล้วจะเป็นยังไง แล้วจะเป็นอย่างไรต่อไปคะ ชาวคนโสดราศีพิจิก โอเค สิ่งที่จะเกิดขึ้นในเดือนมีนาคมนะคะ Sun สามไม้เท้า โอ้โหสองถ้วยนะคะ The Sun มาสามไม้เท้าและสองถ้วย โอ้ Nine of Wands นะ โอเค มันจะก้ำกึ่งไปสถานะ คนคุยแล้วเป็นแฟนอะนะคะ หนึ่งเหรียญนะคะ คือบอกเลยว่าคุณสองคนจะค่อยๆเริ่มมี passion กันมากขึ้นนะ รู้สึก คุยกัน นะ มีความเห็นที่ค่อนข้างตรงกันในหลายเรื่องนะ อาจจะมีการตกลง คบหาดูใจกันได้ เกิดขึ้นนะคะ หลังจากคุณเนี่ย โสดมาสักพักหนึ่งแล้ว เราได้เจอกับคนคนนี้นะคะ มีเกณฑ์ได้สละโสดนะเนี่ย อ่ะ มาดูกันซิอะค่ะว่า มันมีความเป็นคู่อะดูสิสองถ้วยกับ Lover นะ ขอดูหน่อย Romance Angel จะบอกอะไรนะคะ เป็นคู่แท้หรือเปล่าเนี่ย โอ้ engagement นะคะ Your love life is ascending to a higher levels of commitment น่ะ โอ้ขนลุกจังเลย ชาวราศีพิจิกคะคนโสด คุณอะถ้าคุณมีเกณฑ์เจอใครช่วงเนี้ย นะ บอกเลยว่าเขาอาจจะเป็นคู่แท้ของคุณเลยนะคะ คู่หรือคู่แท้ก็ได้นะคะ แต่ไม่ คิดว่าไม่ใช่ คู่กรรมคู่คามิกะนะคะ คู่สร้างคู่สมได้หมด Make the effort นะคะ Great love is worth taking the step your guide to take นะ แต่ว่าก็คือความสัมพันธ์ก็จะดำเนินไปเป็นตาม step อะนะคะ แต่แค่คุณอาจจะมีความรู้สึก intense ลึกซึ้งนะคะ กว่า คู่ทั่วไปหรือว่าคู่ ความรักอื่นๆที่คุณเคยเจอมานะคะ Free yourself อะค่ะ It's time to take back control of your life อะก็คือบอกเลยว่าเมื่อคุณเจอคนคนนี้ คุณจะมีความเป็นตัวเองสูง จะไม่เสียตัวตนของคุณอะนะคะ โอเคค่ะ โอ้ happy มากเลยคนโสด ขอดู ชาวราศีที่มีอิทธิพล แนวโน้มนะคะ กับราศีพิจิกคนโสด เจมินายค่ะ ราศีมิถุนค่ะ ทอรัสค่ะ ราศีพฤษภนะคะ และ ซาจิทอเรียส ราศีธนูค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปกันต่อกับสถานะ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ค่ะ มาที่สถานะคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนราศีพิจิกนะคะ ขอดู energy สถานการณ์ในอดีตจนปัจจุบันณตอนนี้คุณกับเขาเป็นอย่างไร ความสัมพันธ์ของคุณ กับคนดีลของคุณนะ เป็นอย่างไรนะคะ The Chariot นะคะ Queen of Cup ค่ะ The High Priestess Queen of Swords นะคะ The Sun โอเค ในช่วงที่ผ่านมาคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนราศีพฤศจิกมามองว่ามันมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้น ไม่ใช่กับเป็นเหตุการณ์แต่ว่าตัวคุณ น่าจะเป็นฝ่ายคุณนะคะ ที่ค่อนข้าง คุยกับตัวเองพอสมควรนะ แล้วก็ มีความน้อยใจอยู่มาสักพักอะในเรื่องของความสัมพันธ์นี้ที่เมื่อไหร่จะมีคอมมิตเมนต์แล้วก็ชัดเจนในเรื่องความสัมพันธ์นี้สักทีหนึ่งอะนะคะ ก็มีการตัดสินใจเกิดขึ้นที่จะ มีจุดยืนของตัวเองอะค่ะ ว่า จะตัดสินใจอย่างไรในความสัมพันธ์นี้นะ ถ้าไม่ชัดเจนไม่ให้สถานะ นะ ก็พร้อมที่จะตัดนะคะ เป็นอิสระดีกว่านะ ก็บาง energy ก็มองว่า ที่เกิดขึ้นบางเคสก็คืออาจจะตกลงกันได้อะนะคะ แล้วก็ เปิดใจคุยกันนะ ยอมคบหาดูใจเปิดสถานะ นะคะ เป็นกลายเป็นความสัมพันธ์ที่ชัดเจนขึ้นมานะในอดีตช่วงที่ผ่านมาได้นะคะ งั้นในเดือนมีนาจะเป็นอย่างไรอ่ะ ขอดูนะคะ โอเค 6ไม้เท้า 6ดาบนะคะ ว้าว The Empress ค่ะ The Strength นะคะ โอเค 3 เหรียญ เป็นไปได้ด้วยดีราบรื่นเลยนะคะ ความสัมพันธ์ก็พัฒนามากขึ้น นะ คุณกับเขาจะมีความรู้สึกผูกพันแน่นแฟ้น แน่นแฟ้นแน่นแฟ้นกันมากขึ้นนะคะ หลังจากที่ ได้เปิดเผยสถานะความสัมพันธ์นะคะ ถ้าใครที่ยังก็มีเกณฑ์ในเดือนมีนานะที่จะ ยอมรับ ตกลงกันในการที่จะ เปิดเผยนะให้คอมมิตเมนต์ในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันไปอีก step หนึ่งนะคะ เพราะว่ามารู้สึกว่าคู่ของคุณ หรือเขาเนี่ยที่มาดูนะก็ ต่างคนต่างรู้สึกให้ความสำคัญกันและกันนะคะ เป็นหนึ่งในใจกันและกันอยู่แล้วนะคะ มาดู Romance Angel ค่ะ อยากจะบอกอะไร Let go control issue ค่ะ Allow this situation to unfold naturally นะ ก็อาจจะเป็นไปได้ช่วงก่อนหน้านี้อาจจะมี ปัญหาอาจจะแบบ ต่างคนไม่ไว้ใจกันหรือว่า เขาเรียกไม่เชิงไม่ไว้ใจกันแต่ต่างคนต่างคิดมากอะว่า เขาชัดเจนกับเราเนี่ย เขาจริงจังหรือเปล่านะคะ เราหรือว่าบางคนอาจจะรู้สึก ขอคุยคบดูใจอะมานานสักพักแล้ว แล้วก็อาจจะมีความน้อยใจว่าทำไมถึงไม่ได้คุยตกลงกันสักทีในเรื่องของการเปิดเผยสถานะนะคะ ก็ในช่วงเวลาที่ผ่านมาอาจจะเป็นปัญหาในเรื่องเหล่านี้ ซึ่งมันถูก เคลียร์นะคะ ก็ให้ปล่อยปัญหาที่ผ่านมาไป เคลียร์จบไปนะคะ เดี๋ยวนะคะ Wedding ค่ะ this situation involve marriage นะคะ ก็เป็นไปได้ว่าความสัมพันธ์เนี้ยจะดำเนินไปจริงจังมากขึ้น มองเห็นอนาคตมากขึ้นร่วมกันนะคะ Getting to know each other ค่ะ As you reveal your innermost self to each other you bond deepen นะคะ ก็ เหมือนกับว่า ให้เรียนรู้กันมากขึ้นในความสัมพันธ์นี้นะ เรียนรู้กันไป ประคับประคองกันไปนะคะ ขอดูนะแนวโน้มชาวราศี นะคะ ชาวลัคนาราศีที่มีปัจจัยมีอิทธิพลกับคน มีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอะนะคะ ของชาวราศี พิจิกนะคะ เลโอค่ะ ราศีสิงห์ ซาจิทอเรียสนะคะ ราศีธนู และ scorpio ค่ะ ราศีพิจิกนะคะ ด้วยกันเอง โอเค เดี๋ยวเราไปต่อความสัมพันธ์คนมีคู่ชาวราศีพิจิกนะคะ ถ้ามาต่อกันที่ชาวราศีพิจิก สถานะคนมีคู่นะคะ ความสัมพันธ์คนมีคู่ เดี๋ยวมาจะเปิด energy พลังงานนะคะ คู่ของพวกคุณเป็นอย่างไรในช่วงอดีตที่ผ่านมาจนปัจจุบัน สืบเนื่องมานะคะ ขอดู energy เรื่องราวของพวกคุณนะคะ ชาวราศีพิจิกคนมีคู่นะคะ โอเค The High Priestess เรือเลยนะคะ 8 ดาบ 6 เหรียญค่ะ Justice นะคะ The Wheel ค่ะ ชาวราศีพิจิกคนมีคู่ค่ะ คือบอกเลยนะ คุณหรือเขาเนี่ยตกอยู่ในสภาวะที่ค่อนข้าง อึดอัดมากเลยนะคะ คือ มีทั้งความอึดอัดเสียใจหาทางออกไม่ได้น้อยใจนะคะ ที่ มารู้สึกว่าในความสัมพันธ์นี้คุณไม่ได้รับความ ยุติธรรม แล้วคุณอยากจะทวงความยุติธรรมคืนให้กับคุณเอง นะคะ เป็นไปได้ว่าคู่ของคุณราศีพิจิก หรือตัวราชาราศีพิจิกเองเนี่ย คือไปให้ความสนใจให้ความสำคัญกับ อีกคนหนึ่งมากกว่า คนที่อยู่ อาจจะ บางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของ คู่ของเราอะไปมีอีกคนหนึ่งก็ได้ แล้วให้ความสำคัญฝ่ายนั้นมากกว่าก็เป็นได้เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ มีความรู้สึกอยากจะ เปลี่ยนแปลงในเรื่องความสัมพันธ์นี้นะคะ บางคู่บอกเลยว่า อาจจะมีการตกลงที่จะ ขึ้นทางกฎหมายอะนะคะ ก็คือถ้าใครที่แต่งงานเป็นสามีภรรยาก็อาจจะเกิดการหย่าร้างขึ้นมาได้อะในช่วง อดีตจนถึงปัจจุบันนะตอนนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันต่อค่ะ ว่า ในเดือนมีนาคมจะเป็นอย่างไรอะคะ คือบางคู่อาจจะอยู่ด้วยความจำเป็นนะ อาจจะแบบว่าหมด passion ไม่ได้มีความผูกพันกัน ในด้านนี้สักเท่าไหร่แล้วอะนะคะ อยู่กันด้วยความอึดอัดใจนะคะ ขอดูสถานการณ์เดือนมีนาคมนะคะ โอเค 4ไม้เท้านะคะ 2ถ้วยค่ะ Page of Swords 2ดาบ และ The Hangman โอเค โอเค คือถ้าบางเคสอะดูจากหน้าไพ่เดือนมีนา อาจจะมีความคิดในการหย่าร้างหรือแยกย้ายเปลี่ยนแปลงกันไป แต่สิ่งที่เกิดเดือนมีนาบอกเลยว่ายังไม่ได้ไปจากกันหรอกนะคะ คือ หมายมองว่ามันเป็นแค่ความคิดหรือความรู้สึกที่อยากจะทวงความยุติธรรม การเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์ แต่ว่าพอถึงเวลาแล้วเนี่ยก็อาจจะมีการพูดคุยปรับความเข้าใจหรือง้องอนกัน ก็ได้ นะคะ ก็กลับมาเป็นครอบครัวหรือคนรักกันอยู่ แต่ว่ามันจะมีฝ่ายที่ค่อนข้างที่จะมีอีโก้แล้วก็ระแวงในความสัมพันธ์นี้พอสมควรนะคะ ยังมีความ เขาเรียกว่ายังไงอะ ฝังใจหรือว่า มันเป็นอารมณ์ที่บางครั้งก็อยากเลิกแต่ก็เลิกไม่ได้ด้วยความผูกพันหรือความจำเป็นในสถานะนะคะ หรือยังมีความรักกันอยู่ปัจจัยรอบด้านเนี่ยก็คือ บางคนไม่ฝ่ายคุณหรือเขาอาจจะยังมีความรู้สึกแบบนี้นะคะ ตัดสินใจไม่ได้เนาะ ก็ยังดำเนินความสัมพันธ์กันต่อไปอยู่อะนะคะ โอเค ไม่ขอเปิดไพ่ Romance Angel นะคะ Flirt ค่ะ Extend your light heart energy to others นะก็Romance ค่อนข้างแนะนำมาว่าอยากให้คุณกลับมามีช่วงเวลาดีๆกันมากกว่านี้นะ สมัยแรกๆที่คุณรู้จักกันคุณ flirt กันยังไง คุณมีความรู้สึกแบบไหน ลองทบทวนความรู้สึกนี้กันดูดีไหมคะบางที ช่วงเวลาที่คบกันมายาวนานอะเราลืมที่จะเติมสีสันในชีวิตคู่ให้กันและกันหรือเปล่า นะคะไม่ว่าจะการเป็นแฟนกันหรือว่าคนที่เป็นสามีภรรยากันนานแล้วอะนะคะ จริงๆคุณอาจจะยังไม่ได้หมดรักกันหรอกแต่ว่า คุณลืมที่จะเติม passion เติมความใส่ใจให้กันและกันอาจจะด้วยเพราะความเคยชินที่อยู่ด้วยกันหรือ คิดว่าอยู่เพราะหน้าที่ ไม่ใช่ที่เพราะหน้าที่อาจเป็นหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบมากขึ้นในความสัมพันธ์ทำให้คุณเนี่ยลืมที่จะใส่ใจในเรื่องของความสัมพันธ์แบบนี้นะคะ มันก็เลยอาจจะมีผลกระทบต่อความรู้สึกที่ ชินอะความเคยชินเกิดขึ้นอะนะคะ โอเค forgiving and learning อะเห็นไหมคะคือ as you release and heal the past ค่ะ you experience more love in your present moment นะคือ เขาจะบอกว่า ชาวราศีพิจิกคนมีคู่ค่ะคือคุณและเขาเนี่ย มีประสบการณ์ในเรื่องความรักมา มากพอสมควรแล้วนะคะถ้าคุณยังเป็นคู่กันก็คุณเป็นคู่กันจริงๆอ่ะให้อภัยเรียนรู้ซึ่งกันและกันเถอะ นะคะในประสบการณ์ที่ผ่านมามันได้ให้อะไรคุณบ้างสอนอะไรคุณบ้างนะคะ แล้ว นำสิ่งเหล่านี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยมาเป็นบทเรียน นะในการที่เรียนรู้ว่าอะไรที่ไม่ควรทำ อะไรที่ทำให้ความสัมพันธ์นั้นสั่นคลอนแล้วก็เป็นปัญหา อะไรที่ควรจะทำในความสัมพันธ์ที่มันทำให้เกิดการ fulfillment เกิดการเติมเต็ม นะเกิดการที่ในความจริงๆว่าเราได้รู้ว่าความรู้สึกที่แท้จริงอ่ะที่ดีมันยังมีต่อกันอยู่แค่ไหนนะคะ ลองที่จะเรียนรู้เปิดใจกันจริงๆอ่ะนะคะ Codependency ค่ะ addiction affecting your romantic life นะคะ เป็นไปได้อะว่ามันอาจเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะได้ทบทวนกลับไปมองย้อนในเวลาที่ผ่านมากับชีวิตคู่ ของคู่ของคุณที่ดีอยู่เนี่ยแหละนะให้คุณมองย้อนกลับไปว่าเวลาเหล่านั้นโรแมนติกที่เคยมีความสุข ความดีๆสิ่งดีๆที่เคยทำให้กันเนี่ยมันห่างหายไปตั้งแต่เมื่อไหร่นะลองกลับมาใส่ใจตรงนี้แล้วก็ลองที่จะ เริ่มต้นทำอะไรบางอย่างให้ดีขึ้นในความสัมพันธ์นี้มันจะดีขึ้นนะคะ ขอดูแนวโน้มลัคนาชาวราศีที่มีผลกับ คนมีคู่ราศีพิจิกนะคะVirgo นะคะราศีกันนะ Taurus ค่ะราศีพฤษภค่ะแล้วก็ Scorpio ค่ะราศีพิจิกด้วยกันเอง นะคะโอเค จบไปแล้วค่ะกับ ราศีพิจิกทุกสถานะความสัมพันธ์นะคะก็เดี๋ยวในเจอกันคลิปหน้าในราศีอื่นนะคะขอบคุณค่ะ